ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันจงอางครางซอดแจ้งหมอลำนามวิหกเมียหัวหน้านกพงศกร เราจะมาดูสองวายร้ายสัตว์เลี้ยงนะจ๊ะ รอบก่อนนี้ตัวเท่าไหร่นะ รอบก่อนนี้ตัว ตัวเท่า ตัวเท่ากำปั้น ใหญ่กว่ากำปั้น ปิดแล้ว รอบก่อนนี้ตัวเท่ากำปั้น ตัวใหญ่ครึ่งกิโล ตัวเล็ก อ่าสองขีด ดูเราจะมาดูรอบนี้ว่าได้เท่าไหร่ หาไม่เจออยู่ไหนเอ่ยอันนั้นนี่ นี่ นี่ไงหลบร้อนอยู่ตรงนี้เอง นี่แน่ขุดอยู่ตรงนี้เอง นี่แน่ไหนดูสิ นี่แน่นี่ ซีนา ซีนาไหนดูสิ โอ้ นี่แน่เอ้า ทำไมเอาดินใส่หลังได้ เก่งจังเลย ดูนางขุดดินใส่หลังตัวเองเออเออโอ้โหโห ตัวใหญ่มาก ใหญ่มาก ใหญ่มากเออเออเออนี่แน่นี่ เราจะมาดู น้ำหนักเท่าไหร่แล้ว อันนี้ตัวใหญ่นะคะ เคลีในเคลีหันหน้ามาใส่กล้องสิลูกหันหน้ามาใส่กล้องสิ เนี่ย เคลี่กับซีน่าค่ะ นี่ เคลี่กับซีน่า ไหนไหนไหนดูสิ ดูสิ เอาเอาเอาบิดผิว บิดผิว เอานักมวยปั้ม นักมวยปั้ม นักมวยปั้มหญิง ขอบอกว่านางแรงมาก นี่ <laughs> อืม ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่แล้วนะคะ เต่าซูคาต้าค่ะ เป็นเต่าบกที่มาจากแอฟริกา เดี๋ยวเราจะเอาไปขึ้นตาชั่งดูว่า น้ำหนักได้เท่าไหร่แล้วตัวใหญ่ เคลี่ ไหนไหนตูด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 สิ ดูได้หรือยังว่าไหนตัวไหนเป็นตัวเมียตัวไหนเป็นตัวผู้เนี่ยฮะ เดี๋ยวจะเอาตัวใหญ่ไปขึ้นตาชั่งนะคะ นี่ รอบก่อนนี้ได้ครึ่งกิโล ตัวใหญ่นี้ได้ครึ่งกิโลรอบก่อน ตัวเล็กได้สองขีดไหนเอาตัวเล็กไปขึ้นขึ้นตาชั่งก่อนนะคะ ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ของเรา ไดโนเสาร์ไวร้ายของเรา ไดโนเสาร์ไวร้ายของเรา อ่ะเริ่มค่ะ ชั่งน้ำหนักวันนี้ อีตัวเล็ก จิกจิก หี ได้ครึ่งกิโลค่ะ
ก็หากินละติไม่ใช่สั่งตะกี้เลย
ครึ่งกิโลนะคะ
ไม่สั่ง
ได้ครึ่งกิโลค่ะ
คือบ่ไปสั่งตัวใหญ่นำ
ต่อไปค่ะ เอาตัวใหญ่มาขึ้นตาชั่งนะจ๊ะ
เอาไป
นี่คือการรังแกสัตว์
เดี๋ยว
นี่คือการรังแกสัตว์ ได้ครึ่งกิโลค่ะ
ขายบ่พริกหลายเลย พริกหน่อยย่างดี
อ่ะเดี๋ยวนะจ๊ะ หาทางขึ้นได้ไหม
เริ่มที่ทุก
นี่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  เอาตัวใหญ่มาขึ้นตาชั่งดู ซีน่าผ่านไปครึ่งกิโล อ่ะดูเคลลี่คราวนี้ จะไปไหนฮะลูกฮะฮะ มาขึ้นตาชั่งสิ อึบ ได้เท่าไหร่นี่ โอ้ อ้าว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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยต้องชั่งลายนี้สิ อ่ะอ่ะดิ้นกระเดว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  เท่าไหร่นี่ หนึ่งกิโล เจ็ดขีด หนึ่งกิโลเจ็ดขีดค่ะ นักมวยปั้มของเราวันนี้ขึ้นตาชั่งได้หนึ่งกิโลเจ็ดขีดค่ะ นี่ อีอ้วนไปไป ไปเดินออกไปเร็วๆลูกไปไป เป็นเต่าแอฟริกานะคะเป็นเต่าบก นะคะที่ อาศัยอยู่ตามทะเลทราย ถิ่นกำเนิดคือทวีปแอฟริกา กินพืชผักต่างๆนะคะ เป็นเต่าที่เป็นมังสวิรัติค่ะ แล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่เป็นอันดับสาม ของโลกนะคะในบรรดา ในบรรดาเต่า ในบรรดาเต่าบกนะคะเป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่เป็นอันดับสามของโลก ในบรรดาเต่าบกรองจาก เต่ายักษ์กาลาปากอส นะคะเต่ากาลาปากอส คืออยู่ที่เกาะกาลาปากอสนะคะเป็นเต่าชนิดที่ใหญ่ที่สุดในโลก อันดับสองก็คือเต่าอัลดาบ้า เต่าอันดราบ้านะคะ ก็เป็นเต่า บก ที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลกเหมือนกัน แล้วก็เต่าสุกตาค่ะ พ่อแม่ของนางก็ น้ำหนักแปดสิบกิโลกรัมนะคะ แต่ตอนนี้นางเพิ่งเป็นเต่าเด็กอยู่ เป็นเต่าเด็ก เป็นเต่าเด็กอ้วนอยู่ พ่อแม่นาง น้ำหนัก แปดสิบกิโลกรัมนะคะ นางเพิ่งได้ หนึ่งกิโลแปดขีดเอง ยังไม่ถึงสองกิโลเลย เพราะฉะนั้นแล้วยังเป็นเต่าเด็กอยู่ อ่ะเข้าไปแล้ว ขุดแล้ว เห็นไหมจะแหกคอกอีกแล้วอีตัวเล็ก ในตัวเล็กจะแหกคอกแล้วเห็นไหมขุด จะออกคอกอีกแล้ว มันจะแหกคอกอีกแล้ว จะแหกคุกอีกแล้ว อาหารที่ชอบกินก็คือใบหม่อนใบหญ้าใบ ผักต่างๆที่มีไฟเบอร์สูง แล้วเขาก็จะมีหัวอาหาร ของเขาด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะไปเอาน้ำลดทรายให้นาง